สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บเห็ด ลองมือ ปลานี่สิย่างขึ้นครับ สวนปาล์มเขาเจ้า พี่น้อง ขึ้นไปหลังพุ่นนะ ไปสันพุ่นนะ ไปสันพุ่นแล้วพี่น้อง ย่างเอา ทางรถไปลำบากครับ เรื่องบ้านผม อยู่ซื้อเขาโตโนพุ่นนะ รอหลังคาสีสมๆเห็นน้อยพุ่นนะ ขึ้นมา บ้านอยู่ให้หุบเขาได้พี่น้อง <laughs> งามบ่ครับ นะ มีแต่ภูเขาล้อมรอบเลยครับบ้านผมนะหน้าหนาวนี่หนาวเจ็บเข่ากระดูกพุ่นละ ผู้ใดขาหักฝังเหล็กไว้ในขานี่โอ้ปวดครับ ภูเขาล้วนๆเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาครับนี่แหละครับ ปอนน้อย <laughs> มื้อนี้พาเพิ่นเรียนน้ำกันมา ก็ได้เป็นหมู่ ในบ้านผมมา ไปด้วยกัน ไปครับ ป่าชุมชนพี่น้องตรงสือลบแล้ว เพื่อสาธารณประโยชน์ ตำบลปวนผู้อำเภอหนองหินจังหวัดเลยครับ อำเภอหนองหินจังหวัดเลย หน่อไม้สาง ตายขี้ไปตอนนั้น ผ่านมาเจ็ดแปดปี เริ่มเป็นรูปเป็นร่างอีกแล้ว หน่อไม้ หน่อไม้สางครับกำลังออกหน่อคุณ ไม่ได้เอาเด้อพี่น้องหน่อหน่อยเรียกเอาแต่หน่อยไงครับ เบ้ย โอ้ยแหล่หน่อยไปก่อนหมูแล้วไปลาไปฟ้องนี่ละ มันฝนตกกับโตไฟโตมันเนื้อมือน เดี๋ยวเบิ่งคือบ่สันจริงสันเด้อพี่น้อง โอ้ไปปานรู้จักทางเถอะแล้ว ตกผ่านป่าสางเหรอพี่น้อง มึงเนาะ เขาเจะบ่ได้มาหาหน่อไม้เถอะ มึงหน่อไม้ นี่หน่อไม้ไผ่สางเลยครับ ไผ่ป่า โอ้ยพูดน่ะ <coughs> ขึ้นพี่น้องขึ้นเขาครับ เขาบ่ได้มาหาหน่อไม้ เขาก็เลยสิยังบ่ทันได้เอา หน่อใหญ่อยู่ เขาหาเห็ดครับมื้อนี้ <laughs> ป่าชุมชน พี่น้องมาเฮ็ดปวกหน่อย เฮ็ดปวกแกหน่อย แต่ว่าเขาสิผ่านก่อน <laughs> ปล่อยก่อน ไปเบอร์ ไปหาของใหญ่ก่อน มื้อเช้าได้แกงไปแล้วแกงนึง รอบบ่ายมาขึ้นอีก ยามเสร็จแล้ว โอ้ยคักหน่อไม้ไง พี่น้องลองดู ไผ่สางมนเลยนี่ครับ สางมนสางป่า <laughs> ลองดู ก่อนนี่ไหมพุ่นนะ จะนอนบักใหญ่ คือว่าเขาพอได้มาเนาะไม่สมมันเนี่ย <laughs> เมื่อหนาก็สิมาเอา โอ้ย พุ่นนะพี่น้อง ขึ้นเหี่ยวแล้ว โอ้ หน่อไม้ พอได้กินอยู่ได้ครับพี่น้อง
เข้าไปตรงนี้กี่โมง ไม่ได้ถึงตรงคนเตะ
ไปพุ่นละ
แล้วก็
หอดปลาเห็ดแล้วพี่น้อง ในบ้านผมเจออย่างเนาะ
เหยียบได้เลย ดอกนี้บ่งามนั่นนะเป็น
เห็นยังนะ
เฮ็ดนาเหลืองนั่นเลย
ดอกงามครับ เอา
ดอกนี้ไม่ไม่สวย
สวยก็เอารถ อย่างกินมันโอ้แข็งแข็งอยู่ดีอยู่
นะ
เอา เอาเนื้อมันไม่ใส่ถุงไม่ได้ไง
ไม่สวยนี่
ต้องกินน้ำ น้ำดำล่ะพี่น้อง ขึ้นเขามาเมีย โอ้โหเสียงนะ น้ำดำครับ บำรุง โอ้ชื่นใจ โอ้เก่งขนาดเว้ยมาหน่อยตัวนี้ก็ได้ โอ้เห็นอย่างนี้ เห็ดแป้ง เห็ดหน้าขาว
เห็นยังปอน
เห็นเห็ดป่ะ ดอกงามเลย น้ำผึ้ง ใส่ดอกหนึ่ง มันดอกหน่อยวะ หน่อยไรก็บอกดอก อืม อืมอืม หน่อยไรก็บอก
ทำไมมันสั่งที่ผักเลยกินได้ไหม
กินเลย
กินผักอะไร
คนหลายหลายคนเก็บกันครับพี่น้อง เอาข้าว่ามาเที่ยวปามกันพี่น้อง แป้ง ได้ปนอยู่พี่น้อง จังว่ากันไหมเนาะพี่น้องเนาะ มันออกหลายๆกว่านี้กัน คนหลายก็เห็ด พอกันไหมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ